สามีที่เป็นอัมพาตของฉันได้ตื่นขึ้นมาแล้วที่รักคุณเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆอ่ะฉันทำอาหารบำรุงร่างกายไว้เต็มโต๊ะเลย
จานพวกนี้เธอมาจากไหนอะ
อืมก็หยิบมาจากตู้วางจานตรงนั้นไงคะ
ฮะนี่ไม่ใช่ตู้วางจานนี่มันตู้โชว์จานโบราณ
ฮะ จานโบราณเหรอ
อันเนี้ยจานจากรัชกาลที่ห้า ส่วนอันเนี้ยก็รัชกาลที่สาม
เอองั้นจานเล็กๆที่ใส่น้ำพริกเนี้ยปกติใช่ไหมคะ
อ๋อไอจานเล็กอันเนี้ยเหรอมาจากรัชกาลที่สอง ราคาในตลาดตอนเนี้ยก็น่าจะสามสิบกว่าล้าน เอ้าสวัสดีครับป้าเชอรี่
สวัสดีค่ะป้าเชอรี่
เธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันแบบนี้ คิดว่าฉันจะยอมรับเธอเข้าตระกูลง่ายๆเหรอ ทำไมในบ้านมีแต่กลิ่นอาหารเต็มไปหมดเลยอะฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่เธอใช้เครื่องชามโบราณมาใส่อาหารบ้านๆแบบนี้เหรอ ฉันไม่แปลกใจเลยนะ ที่เธอไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ โง่ถึงขนาดเอาของแพงๆมาใส่อาหารพวกนี้
ป้าเชอรี่ครับตอนเนี้ยเธอก็เป็นภรรยาของผมแล้วอะช่วยให้เกียรติเธอนิดนึงนะครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นหลานเกิดอุบัติเหตุและเป็นอัมพาต เธอคนนี้ก็คงไม่มีโอกาสแต่งงานกับหลานหรอก แต่ตอนเนี้ยเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว หลานกลับมาเป็นปกติ ถึงแม้จะจดทะเบียนสมรสกันไปแล้ว บางทีหลานก็แค่แบ่งเงินให้มันนิดหน่อย แล้วก็ไล่มันออกไปได้ละ
แล้วคุณป้าคิดว่าอย่างหนูเนี่ยควรได้สักเท่าไหร่ดีเหรอคะ
งั้นฉันขอตัดสินใจแทนหลานฉันเลยนะ หนึ่งล้านบาทพอไหม
แค่หนึ่งล้านเองเหรอคะสามีหนูเนี่ยเขามีทรัพย์สินเป็นพันล้านเลยนะแค่เขาหายใจทีเดียวอ่ะหนึ่งล้านก็ได้มาแล้วค่ะ คุณป้าคิดว่าหนูจะโง่เหรอคะ
หลานดูสิ คนที่แต่งงานกับหลานอ่ะเพราะเห็นแต่ผลประโยชน์ รู้ไหมที่มันมาแต่งงานกับหลานอ่ะ ก็เพราะมันเห็นแก่เงินหลานมากกว่า มันก็แค่อยากมาเกาะหลานกินน่ะ
ป้าเชอรี่ครับของโบราณเราก็มีตั้งเยอะแยะใส่ของกินนิดๆหน่อยๆไม่เห็นเป็นไรเลยครับ
ฮัลโหลหยี ตอนนี้คุณยายไม่สบายอ่ะ เข้าโรงพยาบาลอยู่
มีอะไรให้หนูช่วยได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้หยีก็แต่งงานเข้าบ้านใหญ่แล้วอ่ะ พอจะมีเงินให้น้ายืมรักษาคุณยายไหมอ่ะ
นะคะเรื่องค่ารักษาพยาบาลน่ะน้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะยังไงคุณยายก็เป็นผู้มีพระคุณของหนู ช่วยประเมินราคารูปที่ฉันส่งไปให้หน่อยสิเดี๋ยวประเมินเสร็จแล้วอ่ะฉันส่งสินค้าไปให้ทีหลัง
นี่เธอใกล้ดีไงอะฮะ โต๊ดโต๊ดไปที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับครับครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เนี่ยมันจะขโมยของเราไปขายเมื่อกี้ฉันแอบฟังมันอยู่มันจะขโมยเครื่องชามโบราณของเราไปขายแล้วมันจะเอาเงินไปช่วยญาติฝั่งแม่มัน ป้าเตือนหลานแล้วนะ บ้านมันอะฐานะไม่ดีแล้วยังมาทำเมียอีก
นี่ป้าแอบมาฟังหนูคุยโทรศัพท์เหรอคะ
ไม่ได้แอบฟังนะ แค่เดินผ่านอะแล้วก็ได้ยิน
เดินผ่านแล้วได้ยินนะคะมารยาทหน่อยไหมคะป้า
อย่างเธอเนี่ยนะ
อย่างหนูมันทำไมคะป้า
ก็เป็นขโมยไงไร้มารยาท
ขโมยเหรออะไรคำว่าขโมยอะครับ ที่นี่อ่ะก็บ้านของเรา เธอก็ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหมือนกัน เธออยากทำอะไรก็ทำได้เธออยากเอาไปให้ใครมันก็สิทธิ์ของเธอ
แต่เธอจะทำอะไรอ่ะก็น่าจะบอกกันสักคำ อันเนี้ยเป็นแค่มารยาทขั้นต้นนะ บ้านเธอไม่สั่งสอนหรือไง
คุณป้าคะถึงบ้านหนูจะจนอ่ะคุณป้าก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าบ้านหนูไม่สั่งไม่สอนนะคะ และหนูจะพูดให้คุณป้าฟังเป็นครั้งสุดท้ายนะคะหนูไม่ได้จะขโมยเครื่องจานโบราณ
ที่เธอกล้าต่อล้อต่อเถียงกับฉันเหรอ ฉันเป็นญาติผู้ใหญ่นะ
โทรมาพอดีเลยคุณป้าฟังเองแล้วกันนะคะ
ประเมินราคาอะไรอ่ะ ของโบราณราคาแพง เธอไม่ต้องให้เงินฉัน เดี๋ยวฉันช่วยแนะนำเองว่าใช้อะไรมาทำความสะอาด
พอดีว่าฉันเอาจานโบราณมาใช้อ่ะฉันก็เลยหาวิธีทำความสะอาดจะได้รู้สึกผิดน้อยลง
คุณป้าบอกว่าคนอื่นไม่มีมารยาทที่บ้านไม่สั่งไม่สอนแต่คุณป้าไม่มีหลักฐานและยังจะมาใส่ร้ายคนอื่นอีก ใครกันแน่ครับที่ไม่มีมารยาท
หลานก็ที่ป้าทำแบบเนี้ยเพราะหวังดีกับหลานนะ ก็กลัวหลานจะโดนหลอกคนมันไม่มีเงินน่ะ มันจะมาเกาะหลานกิน ทุกอย่างที่ทำไปอ่ะก็หวังดีกับหลานทั้งนั้นแหละ
หวังดีอะครับ ต่อให้เขาอะจะไม่มีเงินแต่คนอย่างผมอะไม่เคยขาดเรื่องเงินนะครับ ต่อให้เขาจะมาเกาะผมอะ ผมก็ดูแลเขาได้ ป้าไม่ต้องมาเป็นห่วงผมหรอก
ในเมื่อหลานอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องเงินน่ะ ขอให้ป้ายืมสักหน่อยได้ไหม ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำธุรกิจก็ขาดทุนตั้งหลายล้าน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมนอนบนเตียงมาต้องหลายปี ไม่เคยเห็นป้ามาเยี่ยมผมเลย ถึงว่าวันเนี้ยคุณป้ามาหาผมถึงบ้านเลย อืมเอาไงดีนะ ที่บ้านผมเนี่ยเรื่องเงินน่ะให้เมียผมจัดการทั้งหมดเลยอะ ที่รักครับ จะให้ป้าเขายืมไหมครับ
อืมพอดีที่บ้านหนูจนนะคะไม่มีให้ยืมหรอกค่ะ
ป้าครับได้ยินแล้วใช่ไหมครับ เชิญกลับนะครับ ผมไม่ไปส่งนะครับ อ๋อต่อไปถ้าไม่มีอะไรสำคัญนะครับก็ไม่ต้องมาบ้านผมอีกนะครับ
จำไว้เลยนะแก อืม
ขอโทษค่ะ
คุณยายไม่สบายอ่ะทำไมไม่บอกผม เดี๋ยวผมจะหาโรงพยาบาลดีๆให้คุณยายแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเองได้
ที่รัก ผมไม่ได้เป็นคนอัมพาตแล้วนะ ต่อไปอ่ะ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอ่ะ คุณก็บอกผมได้นะ ยังไงอ่ะเราก็ครอบครัวเดียวกัน
ขอบคุณค่ะ